ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ มื้อนี้กะวันที่ 12 ตุลาครับพ.ศ. 65เนาะ มื้อนี้ค่ายครืนหมานครับ มี ไอ สินค้ามารีวิวเนาะครับ เป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะครับเน้นๆเลยครับมื้อนี้ เพราะว่าของเข้ามาใหม่ๆเนาะ ต้อนรับฤดูกาลครับฤดูกาลต่อไก่ เพราะว่ากะ ออกพรรษาแล้วครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ นะก็จักหน่อยก็ เริ่มต่อกันนะครับ แต่ว่าทางใดที่เพิ่นน้ำท่วมอยู่ก็ บ่ทันได้ติงคิงหรอกครับช่วงนี้ ปีนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมาแรงครับพี่น้องอยู่แถว บ้านเลาะๆกันกับบ้านผมนี่ก็ บ้านใดเพิ่นติด แม่น้ำนะครับแม่น้ำมูลกับแม่น้ำเสียว ก็เอาการอยู่ครับปีนี้ ท่วมเรือนซานบ้านช่องเพิ่นเนาะครับ ได้ย้าย สัตว์เลี้ยงเนาะครับย้ายงัวย้ายควายเพิ่นขึ้นมา ไว้แถวบ้านผมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องกำลัง ประสบปัญหาอยู่เนาะครับตอนนี้ ท่วมแบบบ่มีท่าทีว่าสิลดเลยเนาะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แนวใดพอ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปครับช่วงนี้ มื้อนี้ก็มา รีวิวเป็น อุปกรณ์ต่อไก่ครับก็สิมี หลักๆเลยก็เป็นครืนล้อมไก่เนาะครับแบบบ่วงเดี่ยวบ่วงคู่ครืนดักทางก็มีเนาะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่ไก่ไปต่อ ก็สิเป็นหลัก หลักกับเชือกเนาะครับล่ามขาไก่ต่อ แล้วก็สิมีตอดเป่าเสียงไก่ตัวเมียเนาะครับ ก็เป็นประมาณนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้ เรามาเบิ่งรายละเอียดนะครับรายละเอียดงาน ก็ เอาอย่างแรกเลยนะครับเอาเป็น ครืนดักไก่ซะก่อนอย่างแรกเลย นี่นะครับสองชุดนี้เป็นดักทางเด้อพี่น้อง เป็นครืนดักทางครับ อันนี้ เป็นเอ็นเบอร์70เด้อครับ เป็นเอ็นเบอร์70เอ็นเบอร์70วงก็อยู่4นิ้วครับตัวนี้ ดักทางได้ ล้อมไก่ตัวเมียได้นะครับ ไปดักทางไก่ หนุ่มเขานะครับก็ติดง่ายครับไก่หนุ่มไก่ตัวเมียเขานะครับติดง่าย ก็ประมาณนี้เลยส่วนมากงาน ขึ้นไก่ก็เป็นโทนน้ำตาลเด้อพี่น้องเป็นโทนน้ำตาลครับ อันนี้คือ N70 วง4นิ้วครับ ต่อไปไอ้สาย PE นะครับ80 ปอนด์ปั้น2เซน กับประมาณนี้เลย ตีเกลียวครับ ห่วงเป็นเบอร์ไอ้16ครับพี่น้องห่วงเบอร์16ดัดให้แบบแข็งๆเลย ห่วงทองเหลืองนะครับ ใส่ลังเก็บให้ สีน้ำตาลครับโทนน้ำตาลขอบดำ ลักนี่เป็นลักไอ้สแตนเลสเด้อพี่น้อง2มิลครับยาว6นิ้วครึ่ง พันลักแบบเกลียวครับ พันลักแบบเกลียวนี่ครับ หยอดกาวหัวท้ายครับเคลือบลักให้อย่างสวย สายเมนเด้อครับเป็นไอ เชือกหนังทักครับ เชือกหนังทัก ไอ้ลายกระดูกงูครับ ขนาดมิลหนึ่ง เชือกนี้ก็ทนอยู่ครับทนถือว่าทนอยู่ นี่ครับงานสวยๆเก็บให้ละเอียดครับทุกขั้นตอน ประมาณนี้เลย งานออกจากมือเดียวครับพี่น้อง ดีบ่ดีกะ คอมเมนต์ได้ งานออกจากมือเดียว ครับ ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือดักทางครับกับหล่อมไก่ตัวเมีย N70 วง4นิ้วครับผมสวยๆ ครับผม อันนี้ก็เป็นคลื่นใน ดักทางนะครับดักทางกับหล่อมไก่ตัวเมีย ต่อไปครับ ต่อไปสิเป็นไอ้คลื่นหล่อมไก่นะครับคลื่นหล่อมไก่ต่อเฮา ใส่แท่น คลื่นตีได้ครับอันนี้ก็เป็น N90 ด้วยครับวงหานิ้วนะครับ N90 N90 วงหานิ้ว อันนี้ก็เป็นไอ้บ่วงคูครับผีเสื้อ15หลัก30บ่วง อันนี้เป็นไอ้ บ่วงคูครับบ่วงคู ครับผมงานบ่วงคูเนาะครับ15หลัก30บ่วงครับ กะ พันลักแบบเกลียวครับ ลักกับเป็นไอ้สแตนเลส2มิลครับ ยาว6นิ้วครึ่งคือเก่าครับครับผมประมาณนี้ล่ะ รายละเอียดงาน N90 เนาะครับวงหา ขึ้นล้อมไก่ เฮามาเบิ่งไอ้บ่วงเดียวครับบัดทีนี้ บ่วงเดียวไอ้ก็สิเป็น บ่วงเดียวนะครับ บ่วงเดียวนี่เป็นเอ็นเบอร์90วงหาครับวงหานิ้วส่วนมากไอ้ ถ้าล้อมไก่นี่ผมสิเอาเป็นเบอร์90เลยครับวงหา ต่อไปสาย PE ครับ80ปอนด์ปั้น2เซนนะครับ รายละเอียดต่อไป นี่นะครับ เป็นโทนน้ำตาลครับ พันหลักแบบเกลียวครับหยอดกาวหัวท้ายเคลือบให้เรียบร้อย แล้วกาย <coughs> ลักครับลักเป็นไอ้สแตนเลส2มิล นี่นะครับแหลมให้ <coughs> สายเม่นเป็นไอ้ เชือกหนังถักครับลายกระดูกงูเนาะ สีน้ำตาลครับสวยๆนี่นะครับรายละเอียดงาน ตามภาพเลยครับตามวิดีโอเลยรายละเอียดงาน ห่วงเบอร์16ครับแบบแข็ง ราคาของไอ้ครืนนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาไปเลย ไอ้ ชุดไอ้15ลักนั้น350ครับ25ลักกะ450 30ลักกะ550ครับ ร่วมส่งแบบโอนถ้าจ่ายปลายทางเพิ่ม50บาทครับ กับประมาณนี้ละ ถ้าเป็นไอ้ ผีเสื้อนะครับหรือบ่วงคู ผีเสื้อหรือบ่วงคูกะ <coughs> เริ่มต้น15ลักครับ30บ่วง อันนี้ก็550แล้วก็ไอ้20ลัก40บ่วงกะ750ครับ25ลัก50บ่วง950กะร่วมส่งแบบโอนครับถ้าจ่ายปลายทางกะเพิ่ม50บาทคือกัน ประมาณนี้ ต่อไป ของไอ้ลักกับเชือกนะครับ ลักเชือก เชือกผมกับบ้านได้เข้าสายหนาอยู่ครับรอบสั่งมาใหม่30-40เซนนะก็เลยเหลืออยู่ประมาณ3เซนนี่เนาะ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่ง สายหน้านี่เป็นงานถักนะครับเชือกเทียนถัก งานถักครับ นี่นะครับ สายหลังนี่เป็นเชือกลมครับ สายหลังเชือกลมมีลูกหมุนให้ครับ ยาวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเด้อพี่น้องยาวประมาณเมตรหนึ่งครับ กับประมาณนี้ นะส่วนหลักนะครับ หลักนี่ก็ไอ้ นี่ครับ งานกึ่งหัวไม้แดงครับงานกึ่งหัวไม้แดง เคลือบแลกเกอร์ให้ครับเรียบร้อย ใส่ลูกหมุนให้ตัวใหญ่ๆเนาะครับลูกหมุนอ้อมหลัก แล้วก็ไอ้ขาเป็นเลสครับขาเลส เกียร์แหลมให้ บ่ต้องย่านสนิมครับแข็งๆ กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเนาะพี่น้อง นะประมาณนี้ครับ <coughs> หลักกะ รอบนี้เขามาหลายอยู่ครับหลักประมาณ ไอ้30หลัก ประมาณ30หลักได้อยู่ ขายไปแล้วกะเหลืออยู่ไอ้เทิงในกล่องอีกครับพี่น้องหลัก วิธีการใส่นะครับ นี่นะครับลูกหมุนให้เฮาสอดเข้าไปเลย สอดเชือกเข้าไปแบบนี้บัดที่นี้เฮาขอด ขอด2เทื่อครับ ขอดมัดซื่อๆนี่แหละเทื่อหนึ่งแล้วก็เทื่อสอง ครับแล้วก็ดึงเข้า นะ ดึงเข้าแน่นๆพี่น้อง นะดึงเข้าแล้ว ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนะก็บ่ไปใส่ดอก ประมาณนี้ นี่นะครับคือวิธีการใส่เนาะ เวลาไก่ย่างไก่อันนี้มันก็สิหมุนครับลูกหมุนให้หมุนอ้อมหลักแบบนี้แหละ ครับก็ประมาณนี้ล่ะ ชุดไอ้ลักเชือกนี่170เด้อพี่น้อง170บาทครับ คันเอาเฉพาะลักกะ120คันเอาเฉพาะเชือกกะ60บาทครับ คันเอาคู่กันเลยก็ถือลง10บาท ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้นำ <coughs> นี่นะครับลัก <coughs> นี่ครับ มาประมาณนี้เลย งานสวยๆ ต่อไปไอ้ตอดนะครับตอดเป่าเสียงไก่ตัวเมีย กับประมาณนี้แหละผมไม่ได้ออกจากถุง อันนี้คือแบบสองหู้ครับ แบบสองหู้ งานทองเหลือง อันนี้สองหู้ <coughs> อันนี้หู้เดียวครับนี่ครับหู้เดียว อันนี้ก็ตัวละไอ้80บาทครับพี่น้อง <coughs> ตัวละ80บาท ต่อไปไอ้งานกระเป๋านะครับกระเป๋าใส่ไก่ไปต่อ กระเป๋านี่ก็มีอยู่ไอ้สองลายครับ สองสีสองลาย ส่วนมากเป็นลายหญ้าแห้ง ประมาณนี้ครับ เราเบิ่งรายละเอียดเนาะ รายละเอียดงานครับ ฝั่งไอ้ขวานี่มีรูระบายอากาศให้ครับอ้อมเลย <coughs> แล้วก็ไอ้ มีหม่องเสียบลักไก่นะครับหม่องเสียบลักไก่ให้ หม่องเสียบลักไก่ให้เนาะครับ <coughs> เสียบเข้าไปประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมีหม่องไอ้ใส่ ขึ้นทางให้ครับใส่ขึ้นทางให้เนาะ ใส่ขึ้นทาง นี่นะครับ ปิดเลย นี่นะครับใส่ขึ้นทางกับใส่โทรศัพท์ได้ ครับ สายสะพายให้สองฝั่งสวยๆครับสายสะพายให้ ข้างบนนี่เป็นการลูกโป่งเด้อพี่น้องดันส่งครับให้มันตรงดี ข้างหน้าเด้อพี่น้องข้างหน้าเป็นหม่องปิดไอ้หัวไก่ครับนี่ครับหม่องปิดหัวไก่ แล้วก็ อันนี้คือซิปหน้ารูดซิปเอาไก่ออกครับ รูดซิปเอาไก่ออกนี่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนไอ้ซิปบนนะครับ ซิปบนนี่คือรูดเขารูดไปประมาณครึ่งหนึ่งเด้อ ครับรูดไปประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้แหละแล้วก็เอาไก่เข้าไปครับ ไก่เข้าแล้วเราก็รูดปิด นี่นะครับ ประมาณนี้ ครับ สำหรับรายละเอียดงาน ใส่ขึ้นวง4 นิ้วนี่ครับได้สวยเลย กำลังงาม ข้างในเด้อพี่น้อง ข้างในนี่ครับเป็นซับในให้สวยๆ หนาๆครับหนาๆสวยๆเลย รูระบายอากาศอ้อมเลยครับ กับประมาณนี้ครับสำหรับงานกระเป๋าใส่ไก่ไปต่อครับ มี2 สี 2ลายครับแต่รายละเอียดงานก็คือกัน2 สี 2ลาย ครับผม ประมาณนี้ เป็นลายหญ้าแห้งครับ มักลายใดสีใดก็จังค่อย เลือกเบิ่งพี่น้อง จังค่อยโทรมาสอบถาม <coughs> ต่อไปครับ ต่อไปกะไอ ราคาของกระเป๋านะครับราคาของกระเป๋าก็อยู่ใบ250ครับนะ ใบ250รวมส่งแบบโอนเนาะครับ ของทุกอย่างก็มี ไอ้ทั้งระบบโอนกับระบบปลายทางนะครับแล้วแต่พี่น้องสิมักแบบใดสะดวกแบบใดเนาะครับ ส่วนมากก็มีแต่ปลายทางนะครับเกินกันอยู่ น้อยๆเนาะ เกินกันอยู่ 20-30 บาทครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเอา มีแต่ระบบไอ้ ปลายทางหมดเลยครับมันจังสำบายใจทั้งสองฝ่าย ของไปฮอดหน้าบ้าน พนักงานโทรหากับพี่น้องก็ ไอ้ ออกมารับของหน้าบ้านเนาะครับ จ่ายตังแล้วก็รับของเอาแค่นั้นละก็จบครับ คือระบบจ่ายเงินปลายทาง มันจั่งค่อยสำบายใจเนาะครับ แต่ว่าก็ฝากไว้นำเนาะครับสำหรับระบบจ่ายเงินปลายทาง ลูกค้าสั่งแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ รับผิดชอบ ก็คือผมสั่งแล้วก็ได้เสียเทิงค่าส่งให้ครับ เสียเทิงค่าส่งไปให้ก่อน คันสมมุติสั่งแล้วบ่รับอีกนี่ ผมเสียค่าส่งตีกลับมาอีกครับ มันก็เป็นหลายบาทอยู่ ก็ฝากไว้นำเนาะ อยากให้มีความรับผิดชอบ บ่ทันพร้อมก็อย่าฟ้าวสั่งครับ บ่ทันพร้อมก็อย่าฟ้าวสั่ง ให้คนที่เพิ่นพร้อมซะก่อน หรือเฮาให้ถามแม่บ้านเบิ่งซะก่อนครับ จั่งค่อยสั่งเนาะ ตัดสินใจเบิ่งดีๆ ผมบ่อยากให้เสียโอกาสนะครับ มันเสียความรู้สึกเนาะ คันเราส่งไปแล้วลูกค้าปฏิเสธนี่ พร้อมแล้วจั่งค่อยสั่งดีกว่า มันจั่งค่อยสำบายใจ ก็ประมาณนี้แหละครับงาน อันนี้ดักทางครับ N70 เนาะ N70 ครับ วง 4 นิ้ว สวยๆเลยครับ สวยๆติดเร็ว กะเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเรานำ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณครับ